ร้าน Roblox Shop TH บริการเติม Robux แบบ ID บวก pass rate 4ถึง8แล้วก็มีแบบกลุ่ม rate 4อีกด้วยนะ อย่าลืมไปเติมกันนะ ร้านมารุช็อปบริการเติม Robux มีทั้งแบบ ID บวก pass แล้วก็แบบกลุ่ม rate 4ถึง8และยังมีบริการฟาร์มแบบต่างๆ แล้วก็ยังรับกด gift item แบบต่างๆ อีกด้วย ร้าน Dog Bug Shop บริการเติม Robux แบบกลุ่ม rate 4แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจ Blox Fruits แล้วก็เติมเพชร All Star ด้วยนะ
โอเค สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะเอ้ย เอา what <laughs> เราก็จะเอาเจ้า อ๋อเวลไม่ถึงเหรอ เชี่ยบิน เราจะเอาเจ้าคาเนกินะครับผม จากเรื่องโตเกียวกูลนะ มารีวิวนะครับ แล้วก็มาบอกนะว่ามันมีอะไรกันบ้าง ควรเล่นไหมสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นตัวหนึ่งที่เฮ้ย มันน่าสนใจนะครับ นี่คือ stat เจ้าคาเนกินะครับ ระดับอยู่ที่ Mythic นั่นเองนะครับ ก็เทียบเท่ากับ เจ้าเมกุมินซูเปอร์แมนนะครับ ก็เป็นรอง กับ godly นั่นแหละก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่โอเคอยู่นะ ในภาพรวมเนี่ยที่พี่ไปลอง test ไปลองเล่นมานะครับผม นี่คือ stat เขานะครับ damage นี่ประมาณนี้ไล่ไป 300 500 900 1,000 3,000 นะครับ ราคาเปิดเนี่ยคือแพงมากครับ 600 เลย เปิดมาถึงคือ 600 เราไม่สามารถวางเป็นตัวแรกได้นะครับผม ส่วนวินาทีที่ตีนะครับก็จะเป็น 2.2 นะ ซึ่งเป็นแบบ fix ไว้เลยก็คือ 2.2 ตลอดนะครับ จะมีแค่เพิ่มระยะกับ damage แค่นั้น แล้วก็ตังค์นั่นแหละนั่นแหละที่เป็นการ up ขั้นแต่ละขั้นนะครับผม ซึ่ง damage เนี่ยก็อยู่ในภาพรวมที่ตีแรงนะ ตีแรงนะครับ แล้วก็ตีเป็น AOE ด้วยนะสำหรับตัวนี้ ซึ่ง AOE เนี่ยมันวงเล็กนิดเดียวแบบเหมือนตีแบบต้องแบบตัวใกล้ๆกันซ้อนๆกันมันถึงจะติดนะ ถ้าไม่ซ้อนกันเนี่ยมันก็ไม่ติดนะครับ ซึ่งพี่ก็ทดลองแล้วก็ ก็อย่างที่ทดลองอ่ะ มันก็โอเคอยู่นะครับ ต้องบอกก่อนนะคาเนกิเนี่ยตีมี passive นะครับ เหมือนเจ้าตัวกบตัวนี้เลยก็คือตีหนืดนั่นเองนะครับผม แต่คาเนกิเนี่ยลงได้แค่ 2 ตัวนะ อันนี้เราสรุปพลังของมันทั้งหมดให้ดูแล้ว เดี๋ยวเราจะไป test แล้วทดลองให้ดูกับทีมนี้นะครับผม ก็มีตัวหนืดทั้งหมด 3 ตัวนะ มาดูกันนะครับว่า 3 สถานะรวมกันแล้วมันจะหนืดขนาดไหนนะครับผม เดี๋ยวเราไปทดสอบแล้วทดลองให้ดูกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าใน Infinity Mode นะครับ แล้วก็เป็นด่านของโตเกียวกูลนะครับ ด่านใหม่นั่นเองนะ ซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่ายากหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ไม่ยากครับถ้าเรามีตัวโกง โอเค ตอนนี้เราก็เข้าเกมมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราแนะนำนะครับเวลาเล่นนะ เอาเจ้ากบเนี่ยกบน้อยเนี่ยมันยืนชิดริมอย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เอาเจ้าป่าเบนะครับ ผมมาวางตัวนี้นะเพราะเราเล่นทีมป่าเบนะครับ ทีมแบบ ประหยัด ประหยัดนะครับประหยัดคล้ายๆนั่นแหละก็ลงป่าเบ้เสร็จแล้วนะครับ auto skip เนี่ยครับผมแล้วพอแบบมีตังปุ๊บอัพขั้นกดรัวๆรัวๆตังจงมาตังจงมานะครับเดี๋ยวเขาจะเคลียร์ unit ได้พอดีเป๊ะๆหรือเปล่าวะเอื้อ ไม่ได้นะครับ ก็ วางเบจิต้าดีๆกว่านี้หน่อยนะครับเพราะว่ามันตีตรงแถวๆขอบไม่ค่อยดีแล้วก็วางไอเนี้ยให้มันถอยมาหน่อย ตีไม่ไกลเลยพี่วางพี่จำผิดนะครับ ก็ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็เอาชาแซมไปเคลียร์ครับเสร็จแล้วก็อัพป่าเบเลยครับผมพออัพอีกขั้นหนึ่งเนี่ยเขาจะยิงเคลียร์ unit ช่วงแรกๆได้สบายมากๆเลยนะครับ นี่ ปุ้งนะครับ นี่เคลียร์ไปเลยยาวๆจับ จับตึงจับตึงจับตึงจับ จึ๊บ ปึ๊บ โอเคเราวางไปใต้หนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้ยิงตูมปางตายแล้วมาลองเจ้าคาเนกิก่อน ลงมาปุ๊บเนี่ยมันจะตีนะครับแบบเอาหางฟาดนะครับฝั่งหางฟาด <laughs> ทำไมฟอฟันแล้วมันติดฟันวะเนี่ยเห็นไหมจะมีสถานะข้างบนสีแดงๆนะครับนี่แล้วรวมกับสถานะอันอีกของพิษอีกเนี่ยมันจะเป็นหนืดครับผม ซึ่งมันก็ไม่เห็นเลยครับเพราะแม่งไม่ตีตัวเดียวกันเลยครับ แล้วมันก็ตีตัวเดียวกันแล้วก็ตายครับผมรอ stat ไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน ดอง stat ไปก่อนตอนนี้นะครับ มาหนืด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 กว่าตัวไอ้ที่มันโดนพิษอย่างเดียวเห็นไหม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 ถ้าตัวไหนโดนคาเนกิด้วยถ้าโดนพิษอย่างเดียวมันจะวิ่งไวมาก โอเคเราเคลียร์ประเด็นเสร็จแล้วต่อมาครับเราเอาสไปดี้มา ลงด้วยดีกว่านะครับ เจ้าแซมมาดักไว้ก่อนตัวหนึ่งนะครับมาดูกันว่ามันจะหนืดขนาดไหน นี่โดนสถานะดูดิโอ้โห ถ้าโดนสามสถานะอันนี้คือแบบฉีกเลยอะ ใครไม่ติดสถานะนี่คือวิ่งจ่อๆเลย <laughs> พูดเหมือนลิงนะวิ่งจ่อๆ <laughs> นี่ดูดิ คือหนืดมาก นะครับผมซึ่งมันก็แบบเป็นการกันนะครับหลุดกับพวกตัวละครที่วิ่งไวๆนะ ซึ่งด่านเนี้ยมันก็มีตัวละครออกมาค่อนข้างเยอะแล้ววิ่งไวนะ เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ช่วยกันกันครับแต่ก็หลุดเหมือนเดิมครับผมมีค่าเท่าเดิมฮะ <laughs> กันไม่อยู่ครับผมก็ต้องอัพขั้นเขาหน่อยแหละอย่างว่าเนาะ เราก็เริ่มอัพกันไปนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็วางตัวละครนะครับเจ้าคาเนกิเนี่ยอัพ max เนี่ยอยู่ที่ 3,000 นะตีแรงมากเลยนะครับนี่ดูป๊าบ หนืดด้วยนะครับวางได้แค่2ตัวเท่านั้นนะครับพี่แนะนำว่าวางให้มันห่างๆกันหน่อยเพราะว่าสถานะ passive ของเขาเนี่ยที่ตีหนืดเนี่ย มันค่อนข้างไกลครับมันไกลกว่าไอ้2ตัวนี้2ตัวนี้หมดเร็วครับแต่ไอ้คาเนกิเนี่ยนานหมดครับผมตีไปทีนึงนี่ยาวเลยนะ แต่ก็ไม่ได้ถือว่ายาวข้ามวันอะไรกันนะก็แบบอยู่ในช่วงที่แบบโอเคครับ ถือว่านานกว่า2ตัวนั้นก็โอเคแหละเดี๋ยวเราวางเจ้าเบนจิต้านะครับเดี๋ยวหลายคนแบบเอ้ยพี่ไหนวางคาเนกิได้2ตัวเหรอเดี๋ยวลองกดวางให้ดูเห็นไหมว่าตัวนึงไม่ได้แล้วเนาะตอนนี้วางคาเนกิแค่2ตัวนี้นะครับผมก็ max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาวางตัวอื่นต่อนะครับ อันนี้แบบเอาแบบแนะนำเลยนะแบบแนะนำเวลาเล่นนะครับเดี๋ยวเรา แนะนำเฉยๆเนาะเราไม่สอนละเพราะคงไม่ต้องสอนแล้วครับเรื่อง story เรื่องอะไรเงี้ยคิดว่าทุกคนคงเป็นแล้วอะครับ อ่ะเราก็วางเจ้ากบอะไรเนี่ยไว้ข้างหน้าไปเลยนะครับ เพื่อแบบ unit เกิดปุ๊บให้มันตีครับ มันจะตีโดนแบบ1,000,000%ครับ อย่างนี้ ซึ่งมันก็จะติดสถานะตั้งแต่ตรงนี้ถ้าพลาดตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้เขาก็มาซ้ำเติมให้ครับ มันดูเหมือนพูดโบลี่ป่ะบูลลี่โบลี่เฉยนะครับแบบซ้ำเติมอะไรเงี้ยซ้ำอ่ะ มาต่อโอเคเราวางไปครับ มานี้อ่ะต้องบอกก่อนว่ากบวางได้3ใช่ไหมเราก็วางกบไปตรงนี้ไว้ตัวสุดท้ายตรงนี้นะครับแล้วก็วางเจ้าสไปดี้นะครับผมวางไว้ตรงนี้เลยนะครับสไปดี้เนี่ยวางเยอะๆหน่อยก็ดีนะแม่งตีไม่ค่อยโดนนะครับผมอ่ะ ปรับ priority แล้วแต่ตัวที่เราสนใจแล้วกันนะครับ ปรับประมาณนี้เนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรายัดเจ้าชาแซมให้ครบ5ตัวตรงนี้นะครับตอนนี้เราก็จะได้แบบ max team ครับ full team แล้วเรามาดูกันครับว่าเราจะได้กี่ wave นะเพราะว่าคลิปเนี้ยเราคงไม่แบบวางขายเนาะ มันไม่มีตัวที่เป็นแบบโกงๆอ่ะคาเนกิวางครบ เบจิต้าวางครบ เมกุมินวางครบชาแซมวางครบสไปดี้วางครบแล้วก็กบวางครบนะครับตอนนี้ครบหมดทุกตัวแล้วเดี๋ยวเรามาเร่งคลิปกันดูดีกว่าว่ามันจะหลุดที่กี่ wave นะครับผม มาดูกันมาดูกันอันนี้พี่ก็จะเดินด้วยนะอุ้ยเอา โอ เคเต้นรอแล้วกันนะจ๊ะ โอเคตอนนี้ก็28หลุดไปแล้วนะครับผมไม่ถึง30แล้วเนี่ย โอ้โห มันยากเหรอ เดี๋ยวเราขอชาแซม1ตัวนะครับมาวางดักแล้วหน่อย เพราะว่า unit พวกนี้วิ่งไวพอสมควรนะ ยิงจ้วงจ้วงจ้วงเข้าไปจ้วงโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเลือดเยอะจังวะ โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวลุง โอ้โหลุงสับตีนแตกเลยเฮ้ย ตังมีครับ แต่บุญไม่มีโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ย โอ้ยไม่ทัน โอ้ยไม่ทัน เอื้อ โอเคก็30 wave นะครับก็ได้ประมาณนั้นแหละเพราะว่าเรามีแต่ตัวตีหนืดอะไม่มี damage เลยอะแต่หนืดได้ใจจริงๆนะใครอยากลองทีมนี้ก็ลองไปลองเล่นดูนะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับผม ไปแล้วครับ bye จ้า หน้าตามันก็น่ารักดีนะครับเนี่ย เหมือนลุงแก่ๆใส่หน้ากากที่กำลังใกล้ตายเลย ฟันหล่อด้วยไอ้นี่มันไอ้นี่เนี่ยว่ะมาเชลดีทีเนี่ยว่ะ